สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาพ้อกันเป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเอาของดี โอ้ย ไม่หยังเลย จะพาพี่น้องมาเอาของดีพี่น้อง ของดีอยู่ไส <laughs> มีของดีหยังล่ะชาวทุ่ง <laughs> นะครับ อวยมาทางนี้มานี่ ของดีอยู่กอไผ่นี่พี่น้องนี่ ของดีอยู่กอไผ่นี่เนาะ อยู่หยังล่ะ <coughs> ของดีอยู่กอไผ่ แม่ใหญ่อาจจะสงสัยว่า ด้วงรถด่วนบ่ชาวทุ่ง ขั่วแซ่บๆ แน่เด้อ สำหรับ บ่แม่นรถด่วนนะครับพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ อวยมากไหม นี่ อันตัวที่เป็นของดี อยู่ในนี่พี่น้อง นี่ ยังสงสัยอีก หน่อไม้ก็บ่มี มันของดีจังได๋ซั่น ของดีก็คือสิ่งที่อยู่ในนี่ นี่พี่น้อง อยู่ในดินนี่ อยู่ในเหง้าไผ่นี่ นั่นก็คือ ดินกอไผ่หรือดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่นะครับ ซึ่งพี่น้องฮู้กันดีว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อราป้องกันและกำจัดโรคพืชได้อย่างดีนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาตัวนี้แหละไปเพาะนะครับ พี่น้อง ไปเพาะนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้ได้หลายๆ ในกรณีที่ พอดอ 3 เฮาก็บ่มี หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาสำเร็จรูปก็บ่มีเงินซื้อ <laughs> หรือหาซื้อบ่ได้ นี่แหละอาศัยดินกอไผ่แหละพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะพาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะครับ นี่พี่น้องนี่ ย่างมาอ่อนมุบมิบมุบมิบนี่นะครับ เป็นนุ่มๆ นิ่มๆ นี่ แม่นเบิดเลย นั่นก็คือ ดินขุยไผ่ ดินที่จุลินทรีย์มันย่อยเลยพี่น้องนะครับนี่ เอาใบไผ่ออกซะก่อนนะ เอาใบไผ่ออกซะก่อน เบิ่งดู ดินขุยไผ่ นี่แม่นบ่ได้เป็นครึ่งหนึ่งนี่ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ เป็นรากไผ่เนาะ รากไผ่นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ากอไผ่นะครับ เป็นไม้ที่บรรดาเชื้อราที่เป็นประโยชน์ทั้งหลายมักจะมาอาศัยอยู่ มาอาศัยกินกัน เนื่องจากว่ารากไผ่ของเขาจะมีรสหวานนะครับพี่น้อง มีน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นอาหารอันโปรดปรานของบรรดาเชื้อราทั้งหลาย รวมทั้งไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเอา เนี่ยพี่น้อง นี่นะครับ จะปนใบไผ่ใบเพื่อไปเนี่ยกับบ่เป็นหยังนะครับ ตามภาพพี่น้องเอาเลยนี่ นี่พี่น้อง ดินขุยไผ่นะครับนี่ นี่อันเลยนี่ โอ้โห ได้หลายอยู่พี่น้องนะครับ ได้หลายอยู่ นี่ นี่ ขาวเลย นี่พี่น้อง ดินขุยไผ่นี่ อ่ะ เอาเบิ่งดู เอาไปเพื่อไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมัก หรือไปเฮ็ดเป็นดินขุยไผ่นะครับ ใส่ปลูกของนะครับ ใส่ปลูกสวน ใส่ปลูกต้นไม้นะครับ เอา เตรียมกะละมังมาพร้อมเรียบร้อย ดินขุยไผ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาเลย อ่ะ อันใบซึ่งนี้เอาออกไปเนี่ย เขาจะเน้นดินมากกว่านะครับ นี่พี่น้องนี่ อันเป็นแผ่นเป็นแผ่นขึ้นมาก็เอาได้เด้นี่นะครับ นั่นก็คือฮากไผ่ เป็นหยังมันจะเป็นออกขึ้นมาทั้งๆ ที่ เนื่องจากว่ามันขึ้นมาหากินปุ๋ยพี่น้องนะครับ แล้วก็ข้างล่างมันเป็นขี้หิน มันลงไปบ่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นขี้หิน มันลงไปบ่ได้ มันก็เลยขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวเขาจะไปย่องๆ เอาไอ้ดินอยู่ในฮากมันนี่ ที่พี่น้องเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่นี่ เอาเลยเลยนะครับ เป็นรากไผ่ที่ตายแล้วนะครับพี่น้องนะ ขึ้นมาหาอยู่หากินแล้วครับ เต็ดประกองดองละ ส่วนพี่น้อง โอ้ ครับ จ้า ของดีเลยนี่ อ่ะ เอาเบิดเอาทวนเลย ตายซะละ อ่ะ จากนั้นกัน เอาใบไผ่ขึ้นมากบไว้ที่เก่านะครับพี่น้อง เพื่อให้เขาย่อย เนี่ยเขาได้พี่น้อง ดินขุยไผ่เนี่ย อ่ะ ไป ขวัญใจชาวทุ่งสิเอาไปเฮ็ดหยังอีก จั่งนำไปเบิ่งนะครับ ครับพี่น้อง เมื่อเฮาได้ดินขุยไผ่มาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ได้ดินขุยไผ่มาแล้ว เฮาก็จะมาทำการร่อนเพื่อแยกพวกเศษไม้เศษหยังออกนะครับ ให้เหลือแต่ดินขุยไผ่ล้วนๆ นะครับ กับฮากไผ่ที่มันย่อยมันผุแล้วนะครับ อ่ะ ลองเลย นี่เอาถุงพลาสติกบาดเนี่ย ลองมาดูขุยไผ่เขาเป็นจังได โอ้โห กินแห้ง เพื่อให้ได้ขุยไผ่ล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องร่อนเขาก็มีแล้วกัน ร่อนไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพื่อเอาขุยไผ่เฮานะครับ ตัวนี้ก็จะได้มาย่องๆ คือกัน ร่อนคือกันนะครับพี่น้อง ว้า ไงกุ๊บเลยนะ ต้องพิถีพิถันในจังหน่อยพี่น้อง อ่ะ ครับ เป็นดินที่เฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เก็บไม้ออกได้จังหน่อย อันนี้เป็นฮากไผ่นะครับที่มา เราก็สามารถหมักใส่นำกันได้เลยนะครับ แต่จะตีเอาดินจักหน่อยสักก่อน เดี๋ยว ขออนุญาตหาแนวมาเคาะเอาดินออกเนาะ ครับพี่น้อง นี่ก็คือดินขุยไผ่ที่เราได้มานะครับ พี่น้องเนี่ย หลังจากแยกสิ่งเจือปนลงไปแล้วเนาะ พวกไม่ว่าจะเป็นใบเป็นกากเป็นหยังมันนะครับ พี่น้อง ก็จะได้ดินขุยไผ่ล้วนๆนะครับเนี่ย จริงๆเราไปปลูกพืชได้ป่ะนี่ ปลูกได้เลยนะครับ สามารถเอาไปผสมดินปลูก ปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นดินขุยไผ่นะครับ พี่น้อง อุดมไปด้วยธาตุอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะเอามาปรุงมาเนี่ยนะครับ โดยจะเอามาปรุงร่วมกับปุ๋ยคอกนะครับ พี่น้องเนี่ย นี่ ในอัตราส่วนเท่าๆกันครับ ดินขุยไผ่ 1 กะละมัง ก็จะใส่ปุ๋ยคอก 1 กะละมัง ส่วนตัวที่จะเติมเข้ามาเพื่อเป็นอาหารให้กับเชื้อไตรโคเดอร์มา นั่นก็คือรำข้าวนะครับ พี่น้อง เป็นรำข้าวนะครับ รำละเอียดเนาะนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งจะใส่รำข้าวประมาณ 2 กิโลนะครับ ร่วมกับปุ๋ยคอก แล้วก็ดินขุยไผ่ในอัตราเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมน้ำไว้ก่อนบัดนี้ ครับพี่น้อง เมื่อเอาดินขุยไผ่ 1 กะละมัง ปุ๋ยคอก 1 กะละมัง ผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องการคลุกให้เข้ากันซะก่อน แล้วจึงจะตามด้วยรำข้าวนะครับ เมื่อตามด้วยรำข้าวเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำให้มีความชื้นนะครับ เพื่อให้เชื้อเขาเดินเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาคลุกให้เข้ากันเลยพี่น้องบัดนี้ ดินขุยไผ่กับปุ๋ยคอกคลุกให้เข้ากันนะครับ มีหลายเฮ็ดหลาย มีหน่อยเฮ็ดหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้ดินขุยไผ่มาหลายก็ใส่อัตราปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะ ในปริมาณเท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันนะครับ เข้ากันพี่น้อง เอา เมื่อเห็นว่าดินขุยไผ่กับปุ๋ยคอกเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ตามด้วยรำข้าวนะครับพี่น้อง ตามด้วยรำข้าวนะครับเนี่ย มันจะใส่ถุงใส่รำข้าว 2 กิโลนะครับ ที่จริงอาจจะบ่ถึงก็ได้ ใส่โลนึงก็ได้ 2 โลก็ได้พี่น้องนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ของไอ้เจ้าไตรโคเดอร์มานี่ละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อเร่งให้เชื้อเขาขยายเร็วขึ้น มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ เขาก็ขยายเร็วขึ้นไปเลย อ่ะ ใส่ลงไปเบิดเลยนะครับ นอกจากจะเป็นอาหารจุลินทรีย์แล้วยังสามารถย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้อีกพี่น้อง รำข้าวนะครับ ที่ธาตุอาหารสำหรับพืชค่อนข้างสูงเนาะ เป็นวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำให้เอามาทำปุ๋ยหมักนะครับ ถ้ามีหลายวะ อ่ะ คลุกให้เข้ากันพี่น้องมาเนี่ย จากนั้นก็รดด้วยน้ำพอชุ่มนะครับพี่น้อง พอซึมๆ นะครับ เพื่อให้เชื้อเขาเดินดี แห้งหลายก็ไปยาก อ่ะ ลองคลุกให้เข้ากันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังแห้งอยู่เราก็จังสิคลุกอีกนะครับ <coughs> สังเกตความพอดีก็คือ ปั้นเป็นก้อนแน่ บ่เป็นก้อนแน่นั่นแหละนะครับพี่น้อง นะครับ ของดีนะครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ใช้นะครับ ก็อาจจะยากแน่ แต่ถ้าผู้ใดมี ลองเอาสูตรขวัญใจชาวทุ่งไปเฮ็ดใช้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่หมักเพื่อหยังติ เพื่อให้เชื้อไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในขุยไผ่นี่พี่น้อง เพิ่มปริมาณแพร่ขยายนะครับ เลี้ยงเชื้อไตรโคเดอร์มาให้มีปริมาณหลายขึ้น ให้มีกำลังต่อต้านกับเชื้อโรคก็ได้ อ่ะ ลองกำมึงเนาะ เป็นจังได อ่ะ อีกจังหน่อยพี่น้อง ยังเป็นผงอุ้ยไว้อยู่ อ่ะ คงจะพอดีแล้วเนาะบัดนี้ อ่ะ คลุกอีกเทื่อนึงพี่น้อง เพื่อให้น้ำกระจายทั่วถึง เข้าทุกซอกทุกมุม เข้าทุกอณู การกองบ่ต้องกองหนาพี่น้องนะครับ ไม่ต้องกองหนามาก เพราะว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ย เป็นเชื้อราที่ต้องการอากาศนะพี่น้อง แต่บ่มักแสงนะครับ แต่บ่มักแสง ฉะนั้นนะครับ ต้องเอาไปบ่มไว้ในฮ่มพี่น้อง จะเป็นฮ่มไม้หรือฮ่มชายคาก็ได้นะ ฮ่มเฮือนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาที่ไม่ชอบแสงแดดนะครับ แต่มักแสงสว่างเนาะนะครับ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ จากนั้นก็คลุมด้วยผ้าใบ อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลุมไว้ หมักไว้โดนปานใดบัดนี้ ผู้ลางท่านถาม ประมาณ 7 ถึง 15 วันนะครับ พี่น้อง เฮาจะมันมาเบิ่งนะครับ ที่จริงก็ในเกณฑ์ของเขาก็คือประมาณ 7 ถึง 10 วันนี่แหละครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย เพราะว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาก็อายุในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเขาเดินนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ความชื้นประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ได้โอเคได้เลยเนี่ย จากนั้นก็เฮาก็เก็บเขาไว้ในฮ่ม เดี๋ยวเขาจะสูงๆ กันไปไว้หั่น คือว่าคือสิบ่มีแนวมาลักกินคือจั่งอันก้อนเบ็ดเจ้าคุณเขาละ มา คลุมจังหน่อยพี่น้อง เพื่อป้องกันความชื้น บ่ให้ความชื้นหนีนะครับ ถ้าบ่คลุมเลยความชื้นจะไปก่อน อ่ะ ทับเป็นก้อนอิฐตามมุมต่างๆ เนาะ กันลมเปิด นี่ก็เรียบร้อยนะครับ พี่น้อง สำหรับการบ่มเชื้อไตรโคเดอร์มาจากดินขุยไผ่นะครับ อ่ะ อีกจัก 9 มื้อ 10 มื้อพุ้นละ เฮาจั่งนำไปใช้นะครับ การนำไปใช้นะครับ พี่น้องนะครับ แนะนำว่าให้เอาไปผสมกับดินที่เฮาจะปลูกนะครับ อย่างเช่น ถ้าพี่น้องจะปลูกไม้กระถางนะครับ ก็แนะนำว่าให้เอาดินทั่วไปสองส่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยไตรโคเดอร์มานี่นะครับ ที่เฮาหมักจากขุยไผ่นี่หนึ่งส่วนนะครับ นอกนั้นพี่น้องก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหยังก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำว่าในการปลูกทุกครั้งขอให้มีดินขุยไผ่ที่เลี้ยงไตรโคเดอร์มานี่หนึ่งส่วนก็พอนะครับ ไว้ในหั้นแล้วเชื้อเขาจะทำงานเองนะครับ พี่น้อง จะป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ โดยเฉพาะโรคเชื้อรา โรครากเน่า โคนเน่า เน่าคอดิน บรรดาเน่าต่างๆ เนี่ย ซึ่งเกิดจากเชื้อราเนี่ย ไตรโคเดอร์มาเขาจะไปยับยั้งนะครับ จะไปยับยั้ง หรือจะไปเป็นเกราะป้องกัน เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ พี่น้อง เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ บ่แม่นว่าระบาดจนพอแฮงแล้วจั่งไตรโคเดอร์มาก็เอาบ่อยู่ แต่ในการปลูกทุกครั้งควรจะมีเชื้อรานี่อยู่นำ เป็นองค์ประกอบนำ เพื่อเป็นเกราะป้องกันนะครับ พี่น้องนะครับ ผูกโซ่คางเฮิมเฮิมอยู่ มีแต่ได้กล้าเข้าใกล้เนาะ คือบักพิทบูลใหญ่เนี่ย คางอยู่เฮิมเฮิม แทนที่หมาตัวอื่นสิเข้ามาเพ่นพ่านก็บ่กล้า ก็คล้ายๆ กันนะครับ พี่น้อง ถ้ามีเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเกราะป้องกันแล้วนะครับ เชื้อราอื่นซึ่งเป็นสาเหตุโรคพืชก็บ่กล้ามาใกล้คือกันนะครับ อ่ะ ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เทคนิคง่ายๆ นะครับ ใช้วัสดุในท้องถิ่นมาเฮ็ดนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้ดินขุยไผ่นี่ล่ะมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> ดินขุยไผ่มา มันก็คล้ายๆ กับวิธีขยายเชื้อสารเร่งซูเปอร์ พด.3 แม่นบ่พี่น้องนะครับ ก็เพียงแต่แค่ว่าใช้สารเร่งซูเปอร์ พด.3 ซึ่งเป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เขาคัดมาแล้ว ซึ่งเขาก็ได้จากไอ้ขุยไผ่นี่แหละนะครับ มาผสมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็มีรำข้าวเลี้ยง แล้วก็รดน้ำเท่านี้คือกันนะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮาใส่ดินขุยไผ่แทนนั่นเองนะครับ เอาลองเอาไปเฮ็ดใช้พี่น้องนะครับ เล็กๆ น้อยๆ จากขวัญใจชาวทุ่ง คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวน ให้ช่างเขาเจ้าเฮ็ดคอกไก่คอกงัวทันแล้ว จั่วจั่วจาดจาดอยู่ แม่ใหญ่อาจจะรำคาญ ว่าสิฟังเสียงหล่อๆ ชาวทุ่ง บ่แม่น มีแต่เสียงตัดเหล็กกวดๆ อยู่ว่า เอ้า ต้องทำใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ